โอ๊ย จนว่าบุ้ม
ไปเป่าให้ยายเร็ว
มา เป่าให้ยาเป่าโอ้ พี่น้อง เป่า ฝากว่าได้ออกดู ป้า มันเออแสดงดันเขาเอ้ยมันเลยต้องเอ้ยแฮง โอ้ โอ้ยหายเออหายแล้วลูกหาย เออ เออ โอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้ย ร้านร้านไปเฮ็ดอันนั้นนี่เจ้าของนี่แม่อันอันซ่องของพ่อนี่แม่ มาดิ เฮ็ดร้านห้อง มันเอามือไปงัดไปซอยร้านร้านมันแง่มือเขา โอ้โอ้ย ลูกโป่งนี่แหม่แต่ว่าเศร้าแล้วล่ะพี่น้องร้านมาเป่าให้แล้วมิดจัดว้าย โอ้ย
นักแสดง
ชึบ
ตบมือเก่งจังเลยปัดออก
รอกินข้าวนะคะ
ปัดออกปัดออกเออปัดฝุ่นออกเอ้
เออปัดออกโอ
้
ย
ย เนี่ย
อืม ปัดออก
ปัดปัดฝุ่นออกให้กันพี่น้องเอ้ย
ปัดออกก็เป็นพี่น้องปัดออกก็เป็นเออ อย่าลุกลุก สุกแล้วลูก
สู้เขาลงเลย
เออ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 ปัดด้วยกันโอ้ยขอบคุณค่ะ โอเคโอเคขอโทษก่อนขอโทษกันโอ้ยตายตาย มาลุกลุกด้วยกันจับมือกันลูกจับมือกันจับมือกันลูกจับมือรักกันนะรักกันรักกอดกันให้ยายดูก่อนโอ้
เก่งจังเลย
ยหอมหอมกันสิหอม เอออย่าแถมแต่อย่าแถมโมมี่บ่ได้บอกเลยตรงนั้น เออ ตรงนี้หอมมาให้ยายหอมหน่อยมาให้ยายหอมหน่อยหอมทั้งสองคนเลยมาให้ยายหอมก่อนมาให้ยายหอมก่อนหอมก่อนหอม อันเพิ่นเพิ่นนอนเนาะเพิ่นไม่ห่าวนะก็ก็เอาผู้นี้สิรับเอง อะไรไปแม่ เครื่องบิน <laughs> ยากคือเครื่องบินให้เหรอลูก
อยากคือเรื่องมีแต่ผู้ละเครื่องเลยมือเอิ้นขี่กลับบ้านโนนแสวง
ป้าดเบิ้งพี่น้อง พี่น้อง ยากซื้อเครื่องบินให้ผู้ละลำปุ่น ปุ่น โอ้ยแตกเป็นบ่
แกก็บ่ดังดอกมันฟิว
พอดีน้องเพชรน้องพลอยมาถึงไปทักทาย เอฟ ซี
เดี๋ยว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 ยายาลูกยายานี่นี่ยากับยา
นะคะ โอ้ยมันมันเกี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี้ยวคอ เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลย ว้าย โอ้ยโอ้ยถึงไหมถึงไหม ถึงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยามัดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลายายไลฟ์สด มีหน้าที่ทำอะไรมาสิหน้าที่ หน้าที่ขออะไรขออะไรให้ยาย
โอ้โห
<laughs> บัดดีจ้าด้วยขอดาวด้วยขอดาวค่ะ ขอดาวค่ะตัวลูกขอดาวจ้า โอ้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  ขอดาวค่ะ
ต้องไปย่างเด้อ
ขอดาว อืมอามะอามะ ไหนน้องเพชรน้องพี่พลอยขอยังพี่พลอยขอก่อนพี่พลอยขอดาวก่อนขอดาวค่ะ ขอไหนสวัสดีจ้าก่อนจ้า ขอฮะ ฮะ ฮะฮะ บอกอะไรนะ บอบอล บอบอลแล้วแล้วอเล็กโกหรืออะไรนะพูดก่อน เลตโก เลตโก อาชิบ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  ต้องเอาเชือกยาวกว่านี้เหรอย่ามันถึงไม่ถึง
บ่ไปจะไปให้มันดึงถึงมันแนมเบิ่งซื่อๆนะ
นั่นเร็ว เพราะว่าจะให้ไม่ให้ถึงเอายาวกว่านี้